ลิน กูอีกูแดงคนผู้ไทย
เจ้าก็มีเพลงสิลุย
เอาข่อยกับพี่เพลงคือกัน
เพลงไหน
เพลงหยังเอา
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน อยากได้แฟนคนใหญ่เหมือนอย่างลุงพล อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
สั่งทุบหีกูเปเปบันคอแตงโมอีขี่ขา
มันสุกมาสุกสันด้วยนี่กูว่า
สุกแต่โดนแล้ว สีชมพูชนอะแม่
เมียเขาเจ้าคืองามแท้
เอาพี่น้องที่อยู่มารอบนอกเฝ้าๆเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อความมวลความสนุกสนานยังอีกเย้าเหยียดมาสะทอ
ป๋าสวยผ้ามวนผ้ารวยพ่อ
แมนแล้ว
รวยความสุข เอาเมีย
ขอบคุณพี่เอพลทองมาสมัยสุดุลหาค
เอาพี่เอมา
โอ้ตัวแท่นเพิ่นติ
เออพี่เอพลทองจากจังหวัดร้อยเอ็ด
เอาจังสิ
เออ
ไหน
พอลุงลุยพอลุงแด
ว้าวจะมาพอลุงพอทำพี่
เอามากูปวดแถวกันแต่หัน
แม่ป้า
โอ้แม่ป้าบอก
เดี๋ยวกูไปเอิ้นน้องกูมาก่อน
ไผอีก
เอาบักบุญสู้ในน้องกูได้ลาบุญสู้มา
แม่น้องคือผัวมึงเหรอเฮ้ย
มามา
สีบุญเรืองครับหนองบัวลำพูขอเสียงหนองบัวลำพูแน่ปูเป้ปูเป้มาลูก
มามานี่ก็น้องสาวกูอีก ปูเป้นี่ก็น้องสาวกูตั้งมันดา
บ้านไหนหัวจักว่าน้องอยู่บ้านไหน อยู่บ้านไหน
มันอยู่ยโสธร
แม่นบ่
อีนี่ละต้นตอแห้งกล้องเขาน้อยค่ะแม่
ผู้ใดหนีผัวมาเที่ยวส่งเสียงหน่อย